อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งที่ช่องหมวยยกล้อกันด้วยนะคะ
อยู่นี่ค่ะ
EMF อยู่ไหนเขามองไม่เห็น
เดี๋ยวไปดูกล้องให้ อุ้ยระดับ10แล้ว อุ้ย เมื่อกี้ผีโผล่แน่เลย เดี๋ยวดู ghost orb ให้นะคะ
ประตูหลังบ้านบล็อกมาร์คบักอะ
บั๊กเหรอคะ
ใช่ดูดิ มันบักเองนะไม่ได้ทำอะไรเลย
อุ้ย อุ้ย มันดับไฟ
มันบักเองนะไม่ได้ทำอะไรเลย
อุ้ย มันดับไฟ ยังไม่เจอ ghost orb
มันไม่คุย spirit box
เมื่อกี้ spirit box เหรอคะ
ไม่คุยครับ
อ๋อไม่คุย
ตอนนี้ไม่มีอะไรเป็นอะไรเลย เหมือนเกม bug อะเพราะว่าหลังบ้านยัง bug ดูดิหลังบ้านประตูง้างเอง thermo ก็ไม่ผ่านเพราะว่า ไม่ได้
บั๊กแน่
ผีปิดไฟเล่น
<laughs> เอาเกลือไปโรยไหม
รู้แล้วไม่ต้องกระพริบไฟ กระพริบไฟบอกว่าอยู่นี่
เอาเกลือมาแล้วครับ เกลือเกมเกนชินมาค่ะ อ่านโยนเกลือไปให้ละ
ยิ้มไม่หยุดเลย
<laughs> อุ๊ย
ช่วยด้วย
ว้ายล่าแล้วระวังค่ะ
ช่วยด้วย
ล่าแล้วระวัง
ตามผมมาแล้ว
โอ้ย โอ้ย ระวัง
มันตามมาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว ระวังระวังไปซ่อนตัวค่ะ
คุณในห้อง
อุ๊ยมันโผล่แล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่แถว ห้องนั่งเล่น
เคมันขึ้นมาชั้นสองแล้ว
ยังไม่เห็นนะคะ เมื่อกี้มันโผล่แวบเดียวหายไปแล้ว อ้าวมันไปแล้ว ดีนะที่ออกมาก่อน <laughs> มันเปิดไฟให้ด้วย
หาไม่มีอะไรเลยผีไม่บอกเลยแล้วหานเฉย
อืม
ประตูหลังบ้านหาย
อ้าว
ผีเจอหลังบ้านอีก
อ้าว คุณอันดับศูนย์แล้ว Sanity อะมากินยาก่อนเร็วเดี๋ยวมันล่าอีก อุ๊ยมาอีกแล้ว เวรกรรมบอกแล้วไม่ทันขาดคำ <laughs>
อะไรตรงนี้
Sanity ศูนย์เนี่ย เดี๋ยวเราส่งไม้กางเขนไว้หน้าห้องให้แล้วกัน ระวังระวังระวัง
แล้วเข้าห้องแล้ว
<laughs> ยังผียังไม่โผล่
ไม่จะทำอะไรฐานไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย
มันยังไม่โผล่มันเล่นไฟเฉยๆ
ผมว่าเกมบ้านแล้วแหละ
เกมบัก ยังไม่เจอตัวมันเลยอ่ะ มันไปแล้วอ๋อยังไม่ไป
โค้ดออกไม่มี Spirit Box ไม่ตอบ Ghost Writing ไม่เขียน อากาศไม่เย็นโอ้โหไม่บักให้ว่าอะไรเงี้ย
กดออกก็ไม่โผล่อ่ะมันไปละ รีบออกมาเร็วค่ะ เร็วๆก่อนที่จะไม่ทันจะขึ้น10แล้ว
ทำไมผมต้องทำแบบ
จะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว10 แล้ว
ประตูหลังบ้านหายไปแล้ว
10แล้ว10แล้ว
ประตูหลังบ้านหายไปแล้ว
<laughs> ระดับ10แล้ว
โอ้โหไม่หาทางอะไรเลยอ่ะ
หากดออฟไม่เจอเลยเนี่ย เกมนี้ยากนะ
ผมเข้าไป
ผีตีห้าน่ากลัวจัง เล่นเปิดไฟ
เล่นกับไฟอ่ะไม่รู้หลักฐานเลยอ่ะ กลัวเป็นจินมากอ่ะ
<laughs>
ผมเดาจินได้ไหม
เอ ไม่เอาไม้กางเขนไปด้วยเหรอ
เดี๋ยวค่อยมา
เอาไม้กางเขนมาแล้ว
ที่ห้องนั่งเล่น อุณหภูมิเพิ่งลดเนี่ยมันบั๊กอ่ะเพิ่งลดอ่ะ
<laughs>
นี่มันจะมาแล้วนะมีไฟเจอแล้ว เนี่ยเทอร์โมมันไม่ตกอ่ะถ้าผีมาเดี๋ยวออกหลังบ้านเลย ดูดิประตูบั๊ก อะไรครับเนี่ยประตูบั๊ก
โอ้ประตูหาย
คือถ้าผีมาไม่ออกหลังบ้านเลย
<laughs> ออกทางนี้
ใช่ เดี๋ยวเข้ามานะถ้าจะกลับอ้อมกลับก็ได้อ้อม
สรุปอุณหภูมิติดลบเหรอคะ
ผมว่าไม่ติดนะไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย
มันติดนะเพราะว่าไอ้ ช้อยที่สี่หายไปแล้ว
มันเป็นเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยครับแต่อากาศไม่เย็นเลย
อ๋อ ออกมาอีกแล้วหลบเร็ว
ออกหลังบ้านออกหลังบ้าน
ผีมา ผีมาระวังระวังระวัง
เอาหลังบ้าน ผีบังประตูให้
<laughs> เจอ ghost orb ละ ghost orb เจอละเจอละอยู่ตรงเก้าอี้โซฟา
มาเหรอโหทำไมเกมบั๊กอย่างนี้
<laughs> แต่ผีไม่โผล่เลย
ผมเดาว่าจินนะ
จริง
อาจจะตอบ spirit box คุณก็ได้
<laughs> ให้เราไปพูดเหรอ
ลองมาถาม แล้วมาพูดใกล้ๆหลังบ้านก็ได้
อ่ะเดี๋ยว
ทางของบ้านเลย
ไปถือ spirit box ไปคุยใกล้ๆแล้วก็ได้
อยู่ทางแล้ว เรียกเรามาคุยหลังบ้านอย่าไปกดคลิกซ้ายนะประตูปิดเองอะ
<laughs>
เนี่ยมันไม่ปิดไฟผมเดาว่าจิน
อุ้ยกระป๋องกิ้ง
ชาวมาร์ติเนส
ชามาติเนส Show your show me please give us a sign เสียวจัง
ไม่ได้ตอบใช่ไหม
เดี๋ยวนะ อุ้ย
กดตัววี
อย่าไอสิคะสะดุ้งตกใจหมดเลย
กดตัววีคุยกับมันนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล Give us a sign Hello Can you hear me
ตัววีตัววีเป็นไงไม่
กดอยู่ค่ะ Hello Can you hear me
กดตัววีแล้วทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเลยไม่บ้าก่อ
อุ้ย ผีล่า
ฮะ
ผีล่า
ออกหลังบ้านกันเลย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ผีครับดูให้ได้ยังไง
ยืนออกห่างประตูก่อน <laughs> เดี๋ยวโดนค่ะ
ผมไม่เห็นรถออกอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ห้องตรงเก้าอี้โซฟาค่ะ
โซฟา
ที่มีพัดลมอยู่
พยายามมองไม่เห็นเลย เห็นแต่ผีเดินลั่นเลยนะหน้าท้อง โอ้ล่านานด้วย
น่ากลัวไหมคะ
มาคนน้อยทำไมบั๊กเยอะจังเลย
มันไปละ
ไหนบอกผมหน่อยกดออกตรงไหน
อยู่ตรงแถวเก้าอี้โซฟาเนี่ยแหละ ตรงด้านหลังเนี่ย Give us a sign. Can you hear me? Answer me, please. Hello. Answer me. อุ้ยล่าอีกแล้ว ไอ้ตายสิ
อะไรวะเนี่ย
โอ้ย
ทำไมผี เอาผมตอบจิตแล้วกันเนาะไปกลับบ้านกันเลยตอบจิต
โอเคครับ
เพราะว่าเล่นไฟเก่งมากเลยปิดเปิดไฟเล่นอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวรอด้วยกำลังเดินอ้อมกลับไปอยู่ค่ะ
ถ้าไม่ใช่จริงไม่เป็นไร ถ้าผีเดินอย่างนั้นนะไอ้ผีเดินออกหลังบ้านได้ด้วย
ว้าย ว้าย
<laughs> กลับมาแล้ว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 
เนี่ย
เกมมันบ้า
โอ้ยน่ากลัว ดีเนี่ยออกมาก่อนนะ
เกมยังบ้าเลยพี่เมื่อกี้ผีเดินไปหลังบ้านแล้วก็เดินกลับมา
โอ้ดีนะที่กลับมาก่อนไหนไหน ไม่เห็นผีเลย
เดินเนี่ยมันเดิน
โอ้นั่นไง
วนเนี่ย บ้านอย่างเงี้ย
โอ้น่ากลัวจัง
อ๋อนี่อ้อมอ่ะไม่ออกหลังบ้านมาเดินอ้อมเออหันโคตรนานน่ะ
นานจังเลยเอาไปแล้ว เดี๋ยวตอบก่อนนะคะ ยังไม่ได้กด
เอาตอบ